ดวงชะตารายวัน วันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้ดาวอังคาร 3 ดาวประจำตัวท่าน โคจรมาพบกับวันศุกร์ 6 ถือเป็นคู่สมพลคู่พลัง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคู่ที่มีความขัดแย้งกัน ระหว่างความรุนแรง คืออังคาร และความอ่อนโยนคือศุกร์ วันนี้จึงเป็นวันที่คุณมีพลังในการลงมือทำสูงมาก มีไอเดียสร้างสรรค์ที่พร้อมลุย แต่ก็เสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้งได้ง่ายเช่นกัน เป็นวันที่ดีสำหรับการสะสางงานเก่า หรือการแข่งขัน แต่ไม่ดีต่อการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ การงาน มีพลังในการทำงานสูงมาก งานที่ค้างคาจะสะสางได้สำเร็จลุล่วง เหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้แรงกาย หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาด การนำเสนอผลงานมีความชัดเจนและหนักแน่น แต่ข้อควรระวังคือคำพูดของคุณอาจจะตรงและแรงเกินไป จนทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าได้ง่าย โอกาสงานเสริมมี แต่จะเป็นงานที่ต้องเหนื่อย การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องสู้ถึงจะได้มา รายรับมีเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ทันที โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับยานพาหนะ การซ่อมแซม หรือการซื้ออุปกรณ์ในการทำงาน การเจรจาการเงินต้องใช้พลังสูง แต่มีโอกาสสำเร็จหากคุณเตรียมตัวมาดี ข้อควรระวังคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในวันนี้ ยังไม่ควรทำและระวังการเสียเงินเพราะอารมณ์โกรธ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนใหม่ๆ แต่คนที่เข้ามาอาจมีลักษณะเป็นคนแรงเหมือนกัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความขัดแย้ง เช่น ไม่ชอบหน้ากันในตอนแรก ความสัมพันธ์อาจจะหวือหวาแต่ไม่ยั่งยืน ต้องดูกันไปนานๆ คนมีคู่ นี่คือจุดที่ต้องระวังที่สุดของวันนี้ อารมณ์ของคุณและคนรักอาจจะปะทะกันได้ง่ายมาก มีโอกาสทะเลาะกันรุนแรงในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ควรหลีกเลี่ยงการพูดจาประชดประชัน หรือขุดเรื่องเก่ามาพูด สุขภาพ สุขภาพกายพลังงานล้นเหลือ แต่ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จากความรีบร้อน เช่น มีดบาด ของร้อนลวก หรืออาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนัก สุขภาพใจ จิตใจหงุดหงิดง่าย อารมณ์ไม่นิ่ง รู้สึกขัดใจไปหมด มีความใจร้อนสูง ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้มาก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคืออารมณ์ร้อน และความตรงไปตรงมาของคุณ ที่จะสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น และทำลายบรรยากาศที่ดีในการทำงานและความรัก คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน คิดก่อนพูดเสมอในวันนี้ พยายามนับ1 ถึง 10 ในใจก่อนจะโต้ตอบ หากต้องประสานงานให้ใช้ความนุ่มนวลของดาวศุกร์เจ้าบ้านเข้าช่วย พูดจาให้หวานขึ้น การเงิน หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายในขณะที่อารมณ์ไม่ดีเด็ดขาด เพราะมีแนวโน้มจะใช้เงินเพื่อประชด ความรัก หากเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ให้พยายามเดินหนีออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อน อย่าเพิ่งปะทะ ตั้งสติ แล้วค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุผล